สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับคลิปนี้เราจะมาทำเต้าส่วนข้าวโพดมะพร้าวอ่อนนะครับกะทิข้นๆนะครับหวานๆมันๆกันเลยนะครับ ทำกินทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับทำกินง่ายๆนะครับผมกับ จ๊ะเอ๋ channel นะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ ส่วนประกอบนะครับมีไม่มากในการทำเต้าส่วนข้าวโพดทำกินทำขายง่ายๆนะครับ ถ้าเราไม่มีแป้งเท้ายายม่อมเราใช้แค่ แป้งมันนะครับใช้แป้งมันอย่างเดียวนะครับน้ำตาลทรายนะครับกะทินะครับเป็นหัวกะทิตัดด้วยเกลือนะครับมะพร้าวอ่อนนะครับข้าวโพดนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวนะครับที่เราได้มาจากมะพร้าวอ่อนนั่นเองนะครับใส่ใบเตยลงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับท่านผู้ชม นำน้ำมะพร้าวครับครับ นี่น้ำตาลทรายครับใส่ลงไปเลยนะครับความหวานตามชอบนะครับทุกคน แล้วเราก็คนนะครับผมน้ำมะพร้าวน้ำตาลแล้วก็ใส่ใบเตยหอมๆนะครับผม คนจนกระทั่ง น้ำนะครับกับน้ำตาลละลายเข้ากันแล้ว ไม่มีแป้งเท้ายายม่อมนะครับเราใช้แป้งมันนะครับกับน้ำเปล่า เป็นน้ำเย็นนะครับคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำลงไปใส่ในน้ำร้อนนะครับ ที่เราต้มน้ำตาลกับน้ำมะพร้าวใบเตยนะครับผม ครับน้ำเดือดร้อนแล้วนะครับเราก็นำแป้งมันที่เราผสมกับน้ำเย็นเทลงไปนะครับผม คนส่วนผสมนะครับความหนืดนี่ตามชอบเลยนะครับผม ครับเรามาดูความหนืดนะครับถ้ามันหนืดมากไปเราก็สามารถเติมน้ำได้นะครับเอาตามชอบนะครับ เติมน้ำเย็นลงไปนะครับ คนส่วนผสม ถ้าความหนืดได้ที่ตามที่เราชอบแล้วนะครับเราก็ใส่ข้าวโพดลงไปครับทุกคน ข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดที่ต้มสุกแล้วนะครับทุกคน หรือจะใช้ข้าวโพดสดก็ได้นะครับ แบบนี้ก็สุกเร็วดีนะครับ พอดีเมื่อวานได้ข้าวโพด ต้มมานะครับ แล้วก็มาฝานใส่อย่างนี้เลยนะครับผม ความหนืดกำลังพอดีเลยนะครับ ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปครับทุกคน นี่มะพร้าวอ่อน น่ากินมากเลยทุกคน โอเคละ แล้วก็จะปิดแก๊ส ตักเสิร์ฟพร้อมกะทินะครับ กะทินี่ถ้าไม่ชอบแป้งข้าวเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ใช้หัวกะทิราดเลยนะครับ อร่อยมากเลยครับทุกคน ใส่เกลือลงไปในหัวกะทิหน่อยๆนะ หรือจะไม่ใส่ก็แล้วแต่บางคนไม่ชอบเกลือนะครับผม แต่ขนมโบราณขนมไทยเราก็จะใส่เกลือเนาะแต่ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยกันนะครับทุกคน น่ากินมากเลยครับทุกคน เรามาชิมความหวานครับ ได้ตามที่เราชอบกันหรือยังนะครับทุกคน หวานกำลังดีเลยครับ แต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็นั่นนะครับ ตามชอบเลยนะครับ น้ำตาลทรายลดเพิ่มได้ครับ น่ากินมากเลยนะครับ ความมันเนี่ย เราใส่ตามชอบเลยนะครับ ผมชอบมันๆผมก็ใส่มันๆเลยนะครับทุกคน หอมหวานมันนะครับ มีมะพร้าวอ่อนด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ อืม หอมหวานมันอร่อยมากเลยครับทุกคน